สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำความเข้าใจให้นะครับ ว่าระหว่างท่าชาร์จฟ้า ชาร์จม่วงและชาร์จทองเนี่ยมีความต่างกันยังไงนะครับ แต่ละท่าบางท่ากันได้ บางท่ากันไม่ได้ นะครับ บางท่าถูกขัดได้โดยท่านึงก็มีนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลงรายละเอียดก็พอสมควรนะครับ รวมถึง skill ตัวละครบางตัวนะครับ ที่เป็นท่าทองด้วยนะครับผม ยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ มาที่ชาร์จฟ้านะครับ คงไม่ต้องทบทวนกันมากครับ เป็นท่าที่สามารถบล็อกหรือ parry ได้นะครับ จะเห็นในทุกอาวุธครับผม
บล็อกได้ บล็อกได้
เป็นท่าที่สามารถ parry ได้ทุกท่านะครับ ที่เป็นสีฟ้านะครับของอาวุธ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เลยไม่ต้องทบทวนอะไรมาก เราจะได้เจอกันบ่อยอยู่แล้ว
บล็อกได้บล็อกได้บล็อกได้ฟูได้
ครับ ต่อไปชาร์จสีม่วงครับ จะกำเนิดได้จาก dagger และกงจักรเท่านั้นนะครับ ในเกมปัจจุบันนะครับ ชาร์จสีม่วงเนี่ยมันจะต่างตรงกับชาร์จสีฟ้านะครับ ตรงที่มันจะไม่สามารถหยุดได้นะครับ โดยการ parry ไม่ว่าเขาจะปล่อยท่าสีม่วงมายังไงนะครับ เราจะไม่สามารถ parry ท่าม่วงได้ครับ โดยแอนิเมชันจนจบนะครับ แต่สามารถขัดได้โดยใช้ท่าฟ้านะครับ อันนี้ผมได้ลองทดสอบแล้วแต่ในคลิปไม่มีนะครับ ใช้ท่าฟ้าขัดได้ครับ จะดังเป้งเหมือนท่าฟ้าชนกันครับ เดี๋ยวดูท่าแดงนะครับ ท่าแดงผมออกไปแล้วนะครับ แต่บล็อกไม่ได้ครับ สรุปก็คือท่าม่วง parry ไม่ได้นะครับ แต่สามารถขัดจังหวะได้โดยใช้ท่าฟ้าชนไปนะครับ และยังสามารถโดนซีซีได้ปกตินะครับ ท่าม่วงเหมือนมันจะสถานะเหมือนท่าฟ้านะครับ แต่ต่างตรงที่ไม่สามารถ parry ได้อย่างเดียวนะครับ ต่อมาเป็นท่าชาร์จทองนะครับ จะมีกำเนิดได้เฉพาะ spear นะครับ กระบองและ dagger ครับ ของท่า spear เนี่ย จะเป็นท่าควงนะครับ ท่าพิเศษนะครับของเขาจะทำได้ง่ายๆ จะเป็นตัวทองครับ สถานะตัวทองเนี่ย จะไม่สามารถโดนซีซีจาก skill บางชนิดได้นะครับ อย่างเช่นน้ำของวันด้าซุย แต่ยังสามารถโดน ulti พวกยักษ์ที่ดึงได้นะครับ ซีซีก็จะไม่สามารถเข้าได้นะครับ เล็กน้อย แล้วก็จะไม่ชะงักนะครับ ต่อให้ศัตรูท่าฟ้ามาตอนเราใช้ท่าทองนะครับ damage ก็จะโดนลดลง 70% ครับ ส่วนกระบองนะครับ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีเกจตรงกลางจอนะครับ มากกว่าครึ่งหลอดนะครับ ครึ่งหลอดสามารถทำท่าทองได้เหมือนกันครับ แต่จะไม่นานเท่าเกจ2เกจนะครับ มันจะนานกว่า สังเกตนะครับ จะเป็นสีฟ้าก่อนนะครับ แล้วค่อยเป็นสีทอง พอเป็นสีทองเนี่ยจะไม่สามารถหยุดได้ครับ แต่ตอนเป็นสีฟ้าเราสามารถ parry ได้อยู่ แต่พอเขาช่วงหลังเป็นตัวทองเนี่ยเราจะไม่สามารถ parry ได้ครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ผมบล็อกท่าฟ้าของกระบองได้นะครับ จริงๆเขาต้องมีท่าทองเพราะผมตีเขาไปพอสมควรนะ แต่ว่า skill เนี่ยมันจะไล่ตอนที่เป็นท่าฟ้าก่อน แล้วค่อยท่าทองใช่ไหมครับ ผมเลยใช้จังหวะนั้นในการ parry เขาได้นะครับ แต่ถ้าตอนเป็นท่าทองก็อย่าไป parry ครับ อย่าไปยุ่งกับเขา อันนี้จะเป็น dagger นะครับ แต่ไม่ใช่ท่าทองที่ทำความเสียหายครับ จะเป็นการ dash ทุกครั้งที่เขาฟันนะครับ มันก็คือจะสื่อว่าเขาไม่สามารถโดนขัดได้นะจากการตีขาวหรือตีฟ้าครับ มันจะกันซีซีนะครับ แต่ก็กันได้แค่เฉพาะอาวุธนะครับ พวก skill ตัวละคร พวก ulti นะครับ จะกันไม่ได้นะครับ อันนี้เป็น skill ของตัวละครนะครับ ที่มีท่าทองทั้งหมดนะครับผมจัดมาให้แล้วนะครับ ก็คือถ้าเขาทำท่าทองเนี้ยเราจะไม่สามารถขัดได้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น ulti ของทุกตัวจะต้องมีอยู่แล้วนะครับ แต่บางตัว skill F ก็จะมีอย่างเช่นทาคาจินะครับ หรือบางตัวนะครับที่ผมจะลงคลิปให้ดูครับ ของตัวโยโตะฮิเมะจะพิเศษหน่อยนะครับ เนื่องจากท่าทองของเขานะครับ จะมีการเว้นช่วงจังหวะนะครับ ตอนจังหวะสุดท้ายนะครับ สังเกตดีๆว่าตัวทองมันจะดับแล้วก็ติดขึ้นมานะครับ นี่ครับมันจะมีช่วงที่ตัวมันดับไปนะครับ แต่ก็จริงๆก็สามารถไม่ทำสามารถทำ CC ได้เหมือนกัน ส่วนมาด้าซุยจะเร็วหน่อยครับผมเลยกอคลิปไปช้าลงให้ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ท่าทองของอาวุธที่ผมไม่ได้ไล่ชื่อมานะครับ สามารถทำได้ครับ แต่ต้อง parry ได้ และจะเกิดท่าทองของทุกอาวุธขึ้นมาครับ ไม่ว่าเขาจะใช้ skill อะไรขัดนะครับ พวก skill F นะครับ จะไม่สามารถกันท่าทองได้ครับ ของตาลเคาน์เตอร์นะครับ แต่ถ้า ulti ก็สามารถดึงได้อยู่นะครับ อย่างเช่นยักษ์นะครับผม ผมจะสรุปคลิปให้นะครับผม ท่าฟ้านะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะนะครับ เพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้ว
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ท่าฟ้าก็สามารถถูกขัดได้ด้วยท่าฟ้าด้วยกันครับ มันจะดังเป้งครับ แล้วก็สามารถเคาน์เตอร์ได้โดยการใช้
เฮ้ย
parry นะครับ ท่าแดง แล้วตัวเราจะกลายเป็นท่าทองนะครับ ส่วนชาร์จม่วงนะครับ จะมีอยู่แค่2อาวุธครับที่ทำได้ในเกมตอนนี้ก็มีแค่ dagger นะครับ ชาร์จคลิกขวาค้าง แล้วก็ตัวของกงจักรนะครับ ที่ drop จาก airdrop เท่านั้นนะครับ ท่าม่วงเนี่ยเราไม่สามารถ
พร้อมเว้ย
parry ได้นะครับ แต่สามารถหยุดได้โดยใช้ท่าฟ้าชนกันนะครับ
เอ้ย
แต่มีดเนี่ยมันจะมีการทุบก่อนนะครับที่เป็นท่าฟ้าจะเป็นการกระแทกก่อนด้วยท่าฟ้า
เล่นแบบพอวงมากๆเลยแบบกูอยากตอนวงอยาก
แล้วก็ทุบด้วยท่าม่วงอีกทีนึง ซึ่งถ้าเราบล็อกจังหวะท่าฟ้าไม่ได้ เราจะโดนท่าม่วงแน่นอนครับผม ซึ่งถ้าเขาเห็นเราใช้ท่าม่วงเขาท่าม่วงอยู่เนี่ย เราไม่ควรไปยุ่งกับเขาเลย รอเขาไล่จบก่อนนะครับ
นั่นคาดิ ชุดสีแดงไอ้เหี้ย
โดยกงจักรก็เช่นกันครับ ไม่สามารถ parry ได้นะครับแต่ถ้าเขาชาร์จมาเนี่ย
ไม่แน่ใจ
เราสามารถใช้ชาร์จฟ้าชนให้เขาหยุดการทำงานของสว่านได้ครับผม
สีแดง อืม
ส่วนท่าทองนะครับผมจะไม่สามารถ
ผมเดียวแข่งเหี้ย
กันได้นะครับผม แล้วก็ไม่สามารถโดน CC ได้ในบาง skill นะครับ แต่ยังโดนพวกยักษ์อะไรพวกนี้จับได้อยู่นะครับ ท่าทองจะมีของทุกอาวุธครับ ถ้าเคาน์เตอร์ได้ ยังโดน damage ได้อยู่นะครับผม ยกเว้นตอนเคาน์เตอร์ ตอนนี้ patch ล่าสุดเขาจะทำให้ damage ตอนเคาน์เตอร์นะครับ
นี่
ตอน damage เคาน์เตอร์ตอนที่เรากำลังไล่แอนิเมชันอยู่ครับ มีคนมาตุยหลังเราอย่างเงี้ย จะโดน damage น้อยลง 70% ครับ แต่นอกนั้นท่าหอกทองหรือกระบองทองยังโดน damage ได้ปกติอยู่นะครับ ซึ่งท่าทองเนี่ยจะไม่สามารถหยุดได้นะครับผม ไม่ว่าจะชนท่าฟ้าหรือว่าท่าแดงนะครับ ถ้าเขาไล่ท่าทองอยู่ก็ให้เขาไล่เสร็จก่อนนะครับ ส่วน skill ตัวละครนะบางตัวที่เป็นสีทองเนี่ย มันเนื่องจากเขาต้องการให้ตัวละครตัวนั้นสามารถกดใช้
เฮ้ย
skill นั้นได้ชัวร์ๆนะครับ
ไอ้
ไม่โดนขัดถ้าเขากดได้
มีอาวุธม่วงไม่ใช่
มันเลยออกแบบมาอย่างนี้ครับ
สีม่วงเหรอ
อันนี้แค่ตรง skill ตัวละครนะครับ อันนี้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมเผื่อใครยังไม่ได้สังเกตนะครับ แต่ไม่ค่อยมีผลมากครับ ส่วนใหญ่จะมีผลเรื่องของอาวุธนะครับ ความแตกต่างของ3สีก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้ามีคำถามอะไรยังไงเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจนะครับ แล้วก็ฝาก Subscribe ไว้หน่อยนะครับ ตอนนี้ช่องกำลังเติบโตเลยครับผม เดี๋ยวเราจะเห็นคอนเทนต์ที่มันมีสาระนะครับ หรือว่าคนที่ไม่ค่อยทำออกมาเนี่ยออกมาเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ